ไอซ์ทีสูตรรักคุณชายน้ำแข็ง ตอนที่ ยี่สิบห้า ครอบครัวที่สมบูรณ์ กลับบ้านมาไม่ถึงวัน ตอนนี้เราก็ได้สมาชิกเพิ่มมาในบ้านสองคน คนแรกนั้นก็คือไข่มุก ลูกสาวของพ่อไอซ์และแม่ที่อย่างผม และอีกคนก็คือคุณแม่ของผม ที่ตอนนี้เราได้ปรับความเข้าใจกันแล้ว และให้อภัยกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ทำให้ตอนนี้เราเป็นครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ผมเลือกที่จะให้แม่นั้นมาพักกับพวกเรา เนื่องจากภายในบ้านนั้นยังมีห้องว่างอยู่ ซึ่งแม่ก็ยังทำตามที่ผมบอก เพราะท่านเองก็ไม่มีที่ให้กลับไปเช่นกัน เนื่องจากบ้านที่เคยพักอาศัยก่อนหน้านี้โดนพี่แพรขายไปแล้ว ตอนแรกที่ได้ยินยอมรับว่าเสียดายมันมาก เพราะนั่นเป็นบ้านที่ผมอยู่มาตั้งแต่เกิด แต่พอมาคิดดูแล้ว มันก็ไม่ใช่สถานที่ที่น่าจดจำอีกแล้ว ผมก็เลยปล่อยมันไป แล้วคิดเริ่มต้นใหม่ที่นี่แทน แม่ขออุ้มหลานหน่อยได้ไหม ผมที่กำลังอุ้มไข่มุกอยู่หันไปมองแม่ด้วยรอยยิ้ม ก่อนจะยื่นลูกของตัวเองให้ท่าน สายตาที่มองเด็กน้อยในอ้อมกอดของแม่นั้นเต็มไปด้วยความสุขที่ยากจะอธิบาย มือที่เริ่มเหี่ยวย่น ลูบแก้มบางนั้นอย่างเบามือ ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมามองผม หน้าเหมือนแกมากเลยนะ ที ครับ เสียดายตอนน้ำชา แม่ไม่ได้เลี้ยงเขาเลยอ่ะ ถ้าหันไปมองหลานอีกคนที่นั่งอยู่ด้านข้าง ก่อนจะยกมือขึ้นลูบหัวน้ำชาไปด้วย ยายขอโทษนะ ขอโทษทำไมครับ น้ำชาเอียงหน้ามองอย่างไม่เข้าใจ น้ำชายังเด็กคงไม่เข้าใจหรอกครับ เอาเป็นว่าหลังจากนี้แม่จะช่วยทีเลี้ยงหลานเองนะ แล้วแม่ไม่ทำงานเหรอครับ ผมรีบถาม เพราะปกติท่านจะเป็นคนที่อยู่กับงานเป็นหลัก เพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้ท่านนั้นมีเงินได้ใช้สอย แต่สิ่งที่ได้กลับมาเป็นการส่ายหน้าเบาๆ ไม่แล้วล่ะ ที่ทำอ่ะ ก็เพราะต้องหาเงินใช้หนี้พวกนั้นต่างหาก แต่ตอนนี้มันไม่จำเป็นอีกแล้ว แม่อยากใช้เวลาที่เหลือช่วยเลี้ยงหลานน่าจะดีกว่านะ แล้วอีกอย่างทีเองไม่ใช่หรอ ที่ต้องกลับไปทำงานน่ะ ก็จริงครับ ทุกอย่างที่แม่พูดมานั้นคือเรื่องจริง ผมต้องกลับไปทำงาน ซึ่งนั่นเท่ากับว่าจะไม่มีคนเลี้ยงไข่มุก ลูกควรกลับไปทำงานที่ตัวเองรักนะ ทางนี้ให้แม่ช่วย น่าจะดีที่สุด พอท่านเสนอมาแบบนั้น ผมเองก็ไม่คิดปฏิเสธ และให้หน้าที่นั้นเป็นของแม่ แต่พอจะถึงเวลานั้น ผมก็คงต้องเลี้ยงไข่มุกไปก่อน เพราะตอนนี้ผมอยากให้แม่ได้พักหลังจากผ่านเรื่องราวเลวร้ายเหล่านั้น คุณป้าครับ ผมจัดห้องให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไอเดินมาอีกด้าน หลังจากที่มันหายไปจากการห้องพักให้แม่ ขอบใจมากนะ ถ้าอยากได้อะไรเพิ่มบอกผมได้เลยนะครับ ไม่ต้องหรอก แค่นี้ก็เกรงใจพวกลูกเยอะแล้วล่ะ พอได้ยินแบบนั้นผมกับไอซ์ก็เลยทำได้แค่เพียงพยักหน้าเบาๆ และให้ท่านเข้าไปพักผ่อนในห้อง เนื่องจากวันนี้แม่นั้นต้องการเวลาพักผ่อน และเมื่อเวลาผ่านไปจนถึงช่วงเย็น ผมที่ตั้งใจจะไปตามท่านให้มาทานข้าวด้วยกัน ก็ต้องหยุดความคิดนั้น เมื่อเห็นแม่กำลังนอนหลับอยู่บนเตียง ท่าทางการนอนที่สบาย เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าตอนนี้ท่านสบายทั้งกาย สบายทั้งใจ จนผมดึงผ้าห่มมาคลุมให้ท่าน แล้วเดินออกจากห้องนั้น ฝันดีนะครับ ผมเอ่ยขึ้นเบาๆ พร้อมกับประตูที่ปิดลง หลังจากพักฟื้นร่างกายจนกลับมาหายดี ผมก็กลับไปทำงานตามเดิม ส่วนไอซ์ก็ยังคงทำหน้าที่เดิมทุกอย่าง ตั้งแต่ส่งน้ำชาไปที่โรงเรียน และตามด้วยส่งผมที่ทำงาน และอีกสิ่งที่ติดมือมาด้วยก็คือข้าวกล่องแสนอร่อยที่มันนั้นตั้งใจทำให้ผมทุกเช้า จากนั้นก็กลับไปทำงานที่ร้าน และพอตกเย็น ผมก็ไปช่วยงานที่ร้าน โดยตรงนั้นยังคงมีน้ำชา คอยช่วยคุณพ่อรับลูกค้าเป็นเช่นทุกวัน เป็นไงบ้างน้ำชา ผมโผล่เข้ากอดลูก หลังจากเดินเข้าไปในร้าน ตอนนี้ภายในร้านนั้น ดูไม่วุ่นวายเหมือนแต่ก่อน เพราะมีลูกจ้างเข้ามาช่วยงานหลายอย่าง แซมเองก็ไม่เหนื่อยเช่นกัน เพราะตอนนี้ไอซ์กลับช่วยงานตามเดิมแล้ว ผมหิวแล้ว หิวแล้วเหรอครับ ผมก็ไม่ถาม พาลูกไปกินข้าวก่อนสิ กูสั่งเอาไว้ให้แล้วนะ มีของมึงด้วย ไอซ์ชี้ไปอีกด้าน ซึ่งตรงนั้นเป็นข้าวจากร้านเจ้าประจำที่น้ำชาชอบกิน ถ้าอย่างนั้นเราไปกินข้าวกันครับ ผมพาน้ำชาเข้าไปด้านในทันที ก่อนจะเทข้าวนั้นใส่จาน น้ำชาในตอนนี้โตขึ้นมาก เขาสามารถที่ตักข้าวกินเองโดยที่ผมนั้นไม่ต้องป้อน แต่พอความยังเด็กก็เลยมีหกเหลือบ้างเป็นเรื่องปกติ ผมเองก็เลยต้องคอยสอนให้ลูกนั้นตักข้าวกินทีละน้อย ซึ่งน้ำชาเองก็รับฟังและทำตามที่ผมบอก ซึ่งกว่าจะหมดนั้นก็ใช้เวลาอยู่นาน แต่ถึงจะนานผมก็ภูมิใจกับลูกที่สามารถทำมันได้ด้วยตนเอง เก่งมากเลยนะครับ คนเก่งของแม่ พ่อบอกว่าต้องกินข้าวเยอะๆ จะได้โตไวๆ ต่อไปจะได้ปกป้องแม่กับน้องได้ สิ้นประโยคนั้นทำผมหัวเราะออกมา เพราะไม่คิดว่าไอซ์จะสอนลูกแบบนี้ น้ำชาจะปกป้องแม่กับน้องเหรอครับ ใช่ครับ ต่อไปอ่ะก็กินเยอะๆนะครับ ครับ จากนั้นเราสองคนก็ออกไปช่วยงานจนกระทั่งถึงเวลาปิดร้าน ไอ้พาผมกับลูกไปยังห้างสรรพสินค้าใกล้ๆเพื่อเลือกซื้อของใช้ทั่วไป และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือนมและของใช้ต่างๆสำหรับไข่มุก ซึ่งตอนนี้อยู่ในวัยกำลังโต ยิ่งต้องได้รับของที่มีประโยชน์ ครบตามที่จดมาไหมอ่ะ ไอ้หันมาถามหลังจากที่เรานั้นเลือกของใส่รถเข็นไปได้สักพัก อืมครบแล้วล่ะ ว่าแต่มึงล่ะ อยากได้อะไรเพิ่มไหม ก็มีนะ แต่มันอยู่อีกด้านน่ะ ไออมยิ้มนิดๆจนผมหลุดคำออกมา สิ่งที่ไอต้องการนั้น ผมพอเดาออกได้ไม่ยาก เพราะมันเป็นสิ่งที่ไอเริ่มกลับมาซื้อหลังจากที่ผมนั้นกลับมาทำงานได้ไม่นาน แถมเวลามาซื้อทีไอก็ซื้อไปเยอะจนผมนั้นแอบตกใจว่าจะใช้หมดหรือเปล่า แต่ก็ต้องผิดคาด เพราะคนอย่างไอไม่เคยพอ ยกกล่องไปเลยไหม สิ่งที่ไอชูในมือตอนนี้คือกล่องถุงยางยี่ห้อดัง แถมยังแสดงสีหน้าถูกใจกล่องในมือตัวเองมาก จนผมคิดว่าต้องตามใจมันสักหน่อย อืม เอาที่มึงสบายใจเลย กูอะยังไงก็ได้ พอพูดแบบนั้น รอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้า ลายไปเลือกต่ออย่างสนุก และพอได้ของจนพอใจ ผมก็ไม่ลืมจะแวะซื้อของฝากแม่ที่บ้าน กูขอไปดูของกินให้แม่หน่อยนะ อยู่แต่บ้าน คงอยากกินอะไรพิเศษบ้างอะ เอาสิ ซื้อไปหลายอย่างเลยนะ กูรวย จ้า เพราะคนรวย ผมส่ายหน้าอย่างหน่ายๆ ก่อนจะหันไปจัดการซื้อของที่แม่ชอบ และจากนั้นก็ไปจ่ายเงิน และเดินทางกลับบ้าน ไอ้เบาๆสิ เดี๋ยวแม่ได้ยิน ห้องอยู่ตั้งไกล ไม่ได้ยินหรอก ไอ้กระซิบที่ข้างหู พร้อมกับปากของมัน ที่เม้มลงที่ซอกคอ ทุกสัมผัสของไอซ์ทำให้ผมนั้นไม่อาจปฏิเสธมันได้ ไม่เพียงแค่ตอบสนองความต้องการของมัน แต่ไอซ์ทำให้ผมนั้นมีความสุขร่วมไปด้วย และการหยอกล้อแบบนี้ก็เกิดขึ้นประจำ ก่อนที่จะไปถึงเรื่องแบบนั้น มือหนาลูบไล้ไปตามส่วนต่างๆ รู้สึกตัวอีกทีบนร่างกาย ก็ไม่เหลือเสื้อผ้าสักชิ้นให้ปกปิด สายตาของมันอาจจะจ้องมองเรือนร่างของผมอย่างไม่วางตา ซ้ำยังทำท่าที่หืนกระหาย เมื่อก้มมองส่วนล่างที่กำลังเชื้อเชิญ ผมเองก็ได้แต่ยกมือขึ้นมาปิดเอาไว้ แต่มันก็ไม่ทันเมื่อไอซ์ดึงมันออก ปิดทำไม อายสิวะ ถามได้ ไอ้หัวเราะออกมาเบาๆหลังจากได้ยิน เราสองคนเห็นกันมาหมดทุกส่วนแล้ว ไม่ใช่แค่มันที่เห็นของผม ผมเองก็เห็นของมันมาแล้ว ทั้งยังสัมผัสมาแล้วด้วย แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังรู้สึกเขินอาย ยามเมื่อต้องอยู่ในสภาพนี้ ไม่ต้องอายหรอก ลูกสองแล้วนะ รู้แล้วไม่ต้องย้ำ ไอ้ทำมีหัวเราะที่แกล้งผมได้ แต่เอาเถอะ ให้มันได้มีความสุขบ้าง คงไม่เป็นไร ไอ้ยังคงนั่งนิ่ง จนผมต้องไปฝ่ายลุกขึ้นมา และจ้องไปหน้านั้นแทน ไอ้ดูตกใจกับสิ่งที่ผมทำมาก แต่ผมก็ไม่ปล่อยให้มัน ต้องเป็นแบบนั้นนาน เลยไปนั่งเข้าไปใกล้ๆ แล้วกดริมฝีปากลงไป เพียงแค่สะบัดเบาๆ กลับถูกไอควบคุมเกมแทน และในที่สุด ผมก็ตกอยู่ใต้ร่างของมันอีกครั้ง ไอใช้เวลาที่มีทำให้ผมกับมันต่างสุขสมไปกับสิ่งที่เราโหยหา ทั้งยังรู้ด้วยว่าผมนั้นต้องการอะไรแบบไหน และกว่าคืนนี้จะจบ ผมเองก็ยังไม่รู้ว่าจะสำลักความสุขที่ไอซ์มอบให้หรือเปล่า แต่สิ่งที่ผมรู้ในตอนนี้ก็คือ ผมอยากให้ไอซ์ห่างจากผมไปไหน ถ้าเป็นอย่างนั้นผมคงไม่ถึงฝั่งฝันอย่างแน่นอน ค่ำคืนความสุขของเราสองคนจบในช่วงตีสอง หลังจากอาบน้ำแต่งตัวกันใหม่ ผมก็เดินออกมาด้านนอก และทิ้งให้ไอซ์ได้นอนพัก แต่ในตอนนั้น สายตาการประสบกับผู้เป็นแม่ ที่นั่งอยู่ด้านนอก ท่านเพียงแค่ยิ้มให้เล็กน้อย ก่อนจะใช้มือตีลงตรงที่ว่างด้านข้าง เพื่อสื่อให้รู้ว่าอยากให้ผมนั่งลงตรงนั้น พวกผมเสียงดังเหรอครับ เปล่าหรอก แม่แค่ตื่นมากลางดึกก็แค่นั้นแหละ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ผมถามด้วยความเป็นห่วง ผมไม่เคยรู้อะไรเกี่ยวกับแม่เลย เพราะผมอยู่ข้างนอกมาโดยตลอด ก็ลูกคนแก่นี่แหละ ตื่นกลางดึกแล้วก็นอนไม่หลับ ต้องใช้เวลาอีกสักพักอ่ะกว่าจะหลับได้ ในขณะที่แม่พูดไปนั้น มือของท่านก็ดึงมือของผมไปกุมเอาไว้ แม่มาอยู่กับแกแบบนี้ แกโอเคใช่ไหม ทำไมแม่ถามแบบนั้นล่ะครับ ก็แม่ ผมพอจะรู้ว่าท่านกำลังสื่อถึงอะไร จนผมต้องพูดแทรกขึ้นมาแทน สำหรับผมอะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แม่ก็คือแม่ และจะเป็นแบบนั้นต่อไป ที ขอบใจลูกมากนะ น้ำเสียงนั้นสั่นเครือเล็กน้อย ลูกกลับไปนอนเถอะ ไอ้อะคงรอลูกแล้วล่ะ ครับ แม่เองอ่ะ ก็รีบเข้านอนนะครับ อืม ไปเถอะ พอโดนไล่ ผมก็ยอมเดินกลับเข้าห้อง และพอเดินมาถึงเตียงก็เห็นไอซ์กำลังนอนรออยู่จริงๆ ทั้งยังอ้าแขนรอให้ผมนั้นได้เข้าไปหาอีกด้วย ไปไหนมา เพลินเจอแม่นั่งอยู่ ก็เลยเข้าไปคุยด้วยน่ะ แล้วทำไมแม่ยังไม่นอนเนาะ แม่บอกว่าเป็นโรคคนแก่ที่นอนไม่ค่อยหลับน่ะ อืม ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอก คุณป้าก็นอนกลางวันพร้อมกับไข่มุกอยู่แล้ว นั่นสิ ดังนั้นตอนนี้เรานอนกันดีกว่าเนอะ นอนแน่นะ นอนสิ หมดแรงแล้ว โดนรีดพิษไปเยอะอะ ทะลึ่ง ผมฟาดแขนหนาไปหนึ่งที แต่ไอายกลับทำทีหัวเราะในลำคอเบาๆ จากนั้นก็โอบกอดผมเอาจนแน่น และผมเองก็ซบหน้าเข้าที่อกหนานั้นเช่นกัน ฝันดีนะ คุยกันท้ายเรื่องนะครับ จบไปตอนสำหรับ ไอซ์ที สูตรรักคุณชายน้ำแข็งนะครับ หวังว่าคงถูกใจใครหลายคนนะครับ และก่อนจากกันไอรักอยากจะบอกว่าตอนหน้าจะเป็นตอนจบของเรื่องนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย